เปิดยัง
เปิดแล้ว
นี่ก็เฮาคั่วพริกก่อนนะคะเนาะ เอามือเขลาเลยนะ พริกคั่ว
นะคะ เพิ่นสิได้แสบมือนะ
พริกคั่วแล้วเฮาก็สิมาตำกับอัน
เราตำพริกก่อน
เออ ตำพริกก่อน หรือ นี่ก็ขี้โป้มนะคะเนาะ ใช่ ส่วนผสมก็มีขี้โป้ม
มีพริก
เห็นไหม
เห็น เห็น
เอาสิขวาม
แล้วก็
ตำพริกแล้วนะ
เอาเลยจ้ะ
พริกนี่เฮาต้องนำไปคั่วนะคะนะ คั่วให้มัน บ่ต้องเอาไหม้คักเด้อ คั่วพอมันนั่นหอมๆ นะ
ของข่อยบ่คือสะเทือน แต่ของเจ้าบ่คือนิ่งแท้
ใส่เบิดเลย บ่ได้ต้มน้ำร้อนนะ ถ้าพริกอยู่ข้างล่างเบิดน่ะ อ่ะ สิเอาลงมาตำข้างล่างก็ได้ เห็นไหมเนาะ สิบ่ได้สะเทือน
ตัวนี้มีสะเทือนเลย
ขามันหนักเลยไปไหน
ซ้ำเดียวเฮ้ย
จะได้ปลอดภัยหายจมูก
อาจจะสะเทือนนิดนึงเด้อค่ะเด้อ
ถ้าพริกอยู่ข้างล่างเบิดนะน้อย ไปต้มน้ำอุ่น น้ำอุ่นอยู่หั่นได้อยู่ มาแล้ว เสียงรถมาแล้ว
สั่นสะเทือนนะคะ
ต้องตำให้ละเอียดยิบเลยนะ เขาเอิ้นอีหยังเนาะ คนไทยเขาเอิ้นน้ำพริกบ่ บ้านเขาเอิ้นป่น
เป็นน้ำพริกไอ้
มาสิเอารถไถไป เอายาเอานี่มันไปลากนะ ย่านรถมันตาย แรงบ่สู้ เอาละเอียดยิบเลยเนาะ มันจังบ่อันนี้ สวัสดีค่ะ จิ้งหรีดนะกิ๊ก มา มาค่ะ มา <laughs> ตำจิ้งหรีดเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ เออ ปึ๊บ บอกเออ รับโทรศัพท์หน่อยเด้อ ตำให้มันละเอียดละเอียด มันจังบ่อยาก ปั้นเอาบ่
<coughs>
เห็นไหม
เห็นสิ แต่ยอมรับมันนิ่งมาก
ทำไมห้ามมีเอามาเสืออันกวนหมอบ่
อุ้ย กินซะนี่ละ เออ โถนอย่ากินหลายๆ มันละมีแซ่บ แต่มากินอันเลิกอันนี้ บอกว่ามันจะลงแขนขานี่ ว่ามึนก็มึนเบิดสองข้างเลย
เธอต้องกินยาอะไรนี่
จ้ามันมึนไปเลยมือเขานะ ทั้งมึนแล้วก็เจ็บนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หายเบิดแล้วบ่ <laughs> 2 ชั่วโมงอะค่ะ กะจะรอกินข้าวแลงนำหนูเลยเด้อยาวไปเลย
บ่ลง
ไม่ลงเหรอ สต็อปไว้ก่อน สต็อปไว้ก่อน สต็อป
นี่นะคะ ก็เป็นขั้นตอนใส่หอมเด้อค่ะเด้อ เป็นขั้นตอนใส่หอม เราก็จะปรุงเนาะ ตำหอมแล้วก็จะปรุง ก็จะเป็นฝีมือ
จักโตเฮาคือบ่ได้นับ
จัก แต่ไม่ต่ำกว่า 50
50 60 100 เนาะ คันแม่นไปซื้อกะ
แม่น
ประมาณนี้แหละ
ถ้าซื้อกินก็ 100 แต่ก็บ่เบิดเงินร้อยย้อนดอก
คิดอยากหยังก็หากินตอนยามค่ำๆแบบนี้แหละ โอ้ วุ่นวาย
เอ้า ก็ถามเนาะ คำว่าสิเมือนอนแล้ว ถามก็ไปอย่างเดียวเด้อ นี่ก็ดี นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูช็อตต่อไปเนาะค่ะ
น้ำขึ้นมาน่ะ น้ำอุ่นนะ
ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็ปรุงแล้วนะคะ ใส่ชูรส
ไม่เยอะ
ใส่เยอะ ใส่เยอะ อร่อยเยอะ ไม่ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อยเด้อ
บ่เยอะค่ะ บ่เยอะเนาะ เดี๋ยวสิได้ชิมกันเด้อ อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำเด้อค่ะเด้อ ต้องใส่น้ำ
ใส่น้ำปลาสักหน่อย
โอ้ เป็นตาแซ่บแม่ปูเป้มาเด้อ
โอ้ย น้ำลายแตกเลย
สุดยอดเลย โอ้ ได้หลายอีหลี ไปเอาน้ำอุ่นมาใส่ไปหน่อยไป กดเอาน้ำอุ่น เสร็จแล้ว ผักก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำอุ่นกันเด้อ บ่อยากง่ายแฮง มันสิหัก
กระตุกน้อยเด้อ เดี๋ยวเอาผักใส่ผ้าถาดเลย เตรียมไว้ให้ยายนะ กระตุกน้อยให้อยู่ตารางหมดบ่
จอกนึงพอบ่
เออ มา บ่ต้องใส่น้ำหลาย
เราไม่ต้องตำแล้วทีนี้ อ้าว
เดี๋ยวได้ชิมด้วยกันเลย ใส่น้ำอุ่นเด้อ
เจ้าแซ่บก็แซ่บเลยเด้อ
แม่นบ่ ไม่ชิมเหรอ
ไม่ชิม เจ้าแซ่บก็แซ่บเลย แม่บ่แดงไฟหลายหลาย
เลยก็ทำมาคืนให้บ่
บ่ใส่อีกติ
น้อยโพดบ่เปิด
น้อยโพด
นัวอุลัวเลย ปานลาบปลา
โอเค เล่นอะ ถ้วยลึก
มาชิมเด้อ
เจ้าแซ่บก็แซ่บเลยเด้อ
มันมาเอาไฟ ทำไมเสื้อพริกหลายกว่านี้ให้เป๊ก
ย่านแต่บ่เผ็ดเจ้าน่ะ
เสร็จแล้วเด้อ ยายน้ำไผ่ดิ ไม่แบ่งเหรอ
เรากินแกงเขียดมะนาว แบ่งให้แต่ยายกลมนั่นแหละ แล้วก็ให้เรา ป๋าชีไม่กินค่ะ เขาบอกไม่กิน บ่กินก็บ่กิน
มาแล้วบ่
มาแล้ว เขาก็บอกแม่เลย
มันมีแวะมันโบะอยู่ นอกจากเฮาละแบ่งไปคือมัน
มันบ่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
แบ่งเข้าไปจักหน่อยนี่บ่
อ๋อ ก็มีโป่งมาโทษฐานมัน นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ป่นจี้โป่มกับ
โอ้ ลืม
ป่นจี้โป่มกับไอ้นี่นะคะ นี่
เห็นไหม
เห็น เห็น
นี่
นะคะ
นี่ค่ะ นัวๆ เลย ค่ะ เดี๋ยวสิแบ่งผักกันเลยเด้อบัดนี้
ค่ะ นั่นก็เป็นผักนะคะ เนาะค่ะ สำหรับคลิปทำกับข้าววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยค่ะเด้อ สำหรับครัวป้าถอนนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าถอนสวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้ ยังไม่ได้แต่งเลย พัดจบแล้วบอก
ของค่อยไหม ของเจ้าน่ะแต่งสวยๆ
อันนี้ของยายกลมนะนี่ โอ้ย หิวข้าว
อันนี้ไปให้ยายกลม
อันนี้ยายกลม โชว์ยัง
สวยยังคะ สวยเรียบร้อยนะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอจับภาพ
เอาไปเดี๋ยว เราไปกินลงยอดผักนี่ก็ได้ เอ้า
ต้องหันทางผักมาด้วย นี่ เรียบร้อย แค่นี้เราก็มีรูปขึ้นปกแล้ว
โอ้ย ก็ขี้ร้ายพูดเด้
ยาย ยายกลม
กินบ่เบิดดอก ผู้เดียวเนาะ ไม่ต้องกินหลายดอกเนาะนุ่นเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปส่ง ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วอะ พอ นี่กับข้าวให้หมา ค่ะ เสร็จแล้ว โปรตีนสูง อันนี้สิเอาไปให้น้อง นี่สิเป็นของเฮา ไปกินนำกัน
มาแล้วป้าถอน ถ้าลงมา มาแบกก็ไม่เห็นหัว
เออ ไปกินข้าว น้ำลายฟูมปาก มาค่ะแม่ <laughs> เป็นแบบนี้เลยเฮ็ดกับข้าวแต่ละเทื่อนะ ป้ามีฝีมือเหมือน <laughs> ค่ะ ไป นี่ เดี๋ยวหนูขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปให้น้องก่อนนะ หาถุงใส่ก่อน เดี๋ยวมันสิขวาง ได้การ เพื่อความปลอดภัย มาค่ะพี่นุช มา มาค่ะ มาทุกคนค่ะ ไป กระติบข้าวเหนียว จะสิเอาอันใดเป็นอันใดเนาะบัดนี้ อ่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จบคลิปยัง
ยัง จักนาทีแล้ว โอ้ คว่ำ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเด้อ นี่ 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 ของข่อยมันคือเป็นแบบนี้ บังอะไร
เจ้าแต่ละบังเส
ค่ะ ไป
แห้งหมดแล้ว ข้าวกำลังจะออกรวง
นี่ ป่นจิหลอนะคะ กับผักนึ่ง หน่อไม้บ่มีนะ
บ่ต้องกิน
กินข้าวเหนียวจ้ำมาค่ะ มา นี่ มีหมากลิ้นฟ้าด้วย อันนี้แกงเขียดหมากนาว
ขอกินข้าวใหม่ด้วยนะ ตะมอก
แกงหมากนาวใส่หน่อไม้ส้ม
ไม่กัตนาเด้อ
ค่ะ นี่
อันตัวที่
มาค่ะ มากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ
อันที่มันอยู่
นี่ค่ะ มา
ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ ใบมะกรูดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะเหลืองเลยนะ